เปลี่ยนภาษาในโทรศัพท์มือถือของเราจากที่เป็นภาษาอังกฤษให้กลายเป็นภาษาไทยทำตามนี้นะคะ ง่ายนิดเดียว ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาที่ว่าโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ไม่ว่าจะกดไปไหนด้านไหนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษไปหมด ทั้งการเข้าการตั้งค่าเนี่ยก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของเราจากภาษาอังกฤษให้กลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าหน้าตาแบบนี้นะคะ กดแตะเข้าไปหนึ่งที จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นค่ะท่านผู้ชม เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น มาที่ตัวนี้ค่ะ หรือว่าจำเป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ กดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะท่านผู้ชม จากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้ภาษา ตัวนี้นะคะ และอะไรไม่รู้น้ำก็อ่านไม่ออก กดตามลูกศรได้เลย จากนั้นทุกคนจะเห็นคำว่า English ตัวนี้นะคะทุกคน ก็ให้เรากดแตะเข้าไป ทีนี้ก็ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็กดออก มันจะกดออกให้เราเองนะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้โทรศัพท์ของเราก็กลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นภาษาไทยละ เดี๋ยวเราลองกดออกจากการตั้งค่า ใช้เวลาสักครู่นะคะ โทรศัพท์ของเราจะทำการอัปเดตให้เป็นภาษาไทย จากที่เป็นภาษาอังกฤษ ลองปัดไป ค่อยๆปัดนะคะ บางทีอาจจะช้าหน่อย ลองปัดขึ้นสิตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าตัวนี้น่าจะบั๊กนะคะ ตัวข้อความเนี่ยเหมือนจะยังอัปเดตไม่ โอเค ได้แล้ว เราต้องรอให้โทรศัพท์ของเรานะคะทำการเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยของเราให้ประมาณ 50 วินาทีนะคะท่านผู้ชม โอเคเนาะ อันนี้เราก็ได้เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ